แต่พี่ฟูจิยินดีนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พัสมนคลินิกนะคะ สาขานครปฐมค่ะ อันนี้ก็คือพี่ฟูจินะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
พี่ฟูจินะคะจะมาเสริมหน้าอกกับเรานะคะนี่ ยี่ห้อเมนเตอร์ขนาด 500 cc เลยนี่ค่ะ ใหญ่มากๆค่ะ วันนี้พี่ฟูจิทำไมถึงอยากเสริมหน้าอกเหรอคะ
อยากมั่นใจค่ะ มีใส่เสื้อผ้าแล้วก็มีร่องอกชัดค่ะ
อยากมีเนื้อชัดขึ้นด้วยเนาะแล้วก็
ใช่
ทำไมถึงเลือกทำที่พัสมนล่ะคะ
เลือกมานานค่ะเลือกหลายที่ด้วย
อืม
<laughs> กว่าจะลงตัวมาถึงที่นี่ค่ะที่นี่ทำสวยมาก ดูรีวิวมาเยอะค่ะ
อืมอ๋อศึกษามานานไหมคะกว่าแบบเราจะตัดสินใจเลือกที่นี่
ปรึกษาหมอเป็นปีแล้วค่ะ
เป็นปีเลย
ใช่
ใช่ของพี่ฟูจิจองมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะ
ใช่ค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ได้ทำวันนี้ค่ะ เพราะว่าก่อนสิ้นปีด้วย
อืแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้น
ภาพในหัวเราคิดยังไงบ้างแบบการทำนม รู้สึกว่าน่ากลัวไหม
มันก็น่าจะตึงนิดนึง
อืมแต่ที่เนี้ยคือแบบไม่ต้องกังวลเลยค่ะพี่ฟูจิก็คือที่เรานะคะจะใช้เทคนิคยาสลบนะคะก็คือตื่นมาก็คือมีหน้าอกเลยใช่แล้วก็พักฟื้นไม่นานค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถใช้ชีวิตปกติประจำวันได้เลยนะคะ
อันนี้พี่ฟูจิอยู่แถวไหนคะ
โพธารามค่ะ
อ๋ออยู่แค่นี้เอง
โพธาราม อยู่ใกล้ๆอันนี้เราก็สามารถเดินทางสะดวกเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเรามาดู หลังทำของพี่ฟูจิอีก1 เดือนดีกว่าค่ะว่าจะสวยขนาดไหนเนาะก็วันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเสริมหน้าอกหน้าใจหรือหัตถกรรมอื่นๆนะคะก็สามารถทักเข้ามาหาแอดมินได้เลยจะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาแล้วก็คำแนะนำอยู่นะคะ
อืม
สำหรับวันนี้พี่ฟูจิมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่สนใจจะเสริมหน้าอกไหมแบบเราเจอมากับการให้บริการแล้วก็การให้คำปรึกษากับคุณหมอ
ก็ถ้าใครลังเลอยู่ก็ให้มาปรึกษาคุณหมอค่ะ เพราะว่าพนักงานที่นี่ก็ดูแลดีค่ะ ต้อนรับดีแล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากค่ะ
ค่ะยังไงก็ขอบคุณพี่ฟูจิมากๆเลยที่แบบว่าสละเวลามาไลฟ์กับเราวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ